สำนักข่าวทีนิวส์ใครขออัญเชิญกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ภายหลังการสวรรคตของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเพียง สี่ วัน ที่ทรงรับสั่งกับพลตำรวจตรีพงศักดิ์โรหิโตปการ ผู้บังคับการตำรวจนครบาลธนบุรีในขณะนั้น ณ โรงพยาบาลสิริราชว่า สมเด็จย่าสิ้นแล้วอย่างสงบที่สุด สมเด็จย่ารักตำรวจมาก ช่วยดูแลงานต่างๆของตำรวจเป็นอย่างดี เป็นการสมควรที่ตำรวจทุกคนจะได้ปฏิบัติหน้าที่โดยเข้มแข็งอย่างสุดความสามารถ เพื่อประเทศชาติ เพื่อจะได้เป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จย่าต่อไป ภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ละเลยการปฏิบัติหน้าที่ และบางครั้งก็แสดงออกถึงการสนับสนุนการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงตลอด ซึ่งชัดแล้วว่าเป็นการชุมนุมที่ฝ่าฝืนกฎหมาย โดยเฉพาะการปรากฏตัวขึ้นของกองกำลังชุดดำที่ถืออาวุธสงคราม ซึ่งเท่ากับได้ทำการก่อการร้ายต่อประเทศชาติ
ความรู้สึกก็คือแบ่งเป็นสองกลุ่มอยู่แล้ว กลุ่มหนึ่งก็ทำงานเพื่อเจ้าหน้าที่รัฐ อีกกลุ่มหนึ่งก็ทำงานด้วย ความชอบส่วนตัว แต่ความชอบส่วนตัวก็อยู่กันแบบเป็นกลุ่ม มันก็เลยมี อย่างที่ได้เห็นว่ายางเยอะแยะไปหมดเลยในถนนทั้งๆที่มีด่าน อ่าฮะแต่ตำรวจที่คอยดูแลผู้ก่อก่อกวนก่อความไม่สงบนั่นเขาก็ทำงานเหมือนกัน แต่ก็ทำได้ไม่เต็มที่ อย่างที่รู้ว่าถ้าเกิดว่า ในในชุดเดียวกันแต่ว่าแตกสองฝ่ายมันก็เลยทำงานได้ไม่เต็มที่
ที่ทำงานในการดูแลกลุ่มผู้ชุมนุมป้ามีความพอใจมากไหม
ไม่พอใจ
ยังไงอะครับ
เขาปล่อยปละละเลย ไม่ดี
อยากให้ปรับปรุงในส่วนไหนบ้างครับในส่วนของการตำรวจ
ให้ส่วนเป็นกลาง ให้เขาเป็นกลาง อย่าสีใด ไม่ต้องสีใด ไม่ต้องเข้าข้างใครเนี่ยไม่ต้อง ไม่ต้องมาเขือเทศอ่ะ ไม่ต้องเป็นตำรวจมาเขือเทศอ่ะ
ในวันที่แกนนำนปชถูกควบคุมตัวที่ค่ายนเรศวร อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก็ปรากฏภาพอันเป็นที่คลางแคลงใจของสังคม ต่อความสุขสบายของผู้ต้องหาก่อการร้าย ล้วนก่อให้เกิดคำถามขึ้นอย่างมากมาย ถึงศักดิ์ศรีการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจไทย แกนนำแดงนปชเหล่านี้ล้วนมีความสัมพันธ์โดยตรงกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งมีแนวคิดสถาปนารัฐตำรวจ โดยการยึดโยงเอาผลประโยชน์ สร้างแนวร่วมทางการเมืองให้กับตัวเอง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แต่งตั้งพันตำรวจเอกพีรพันธ์เปรมภูติ เป็นเลขาธิการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โยกย้ายพลตำรวจโทจุมพลมั่นหมาย ทำหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้า ร้อยสี่สิบหก ดึงพลตำรวจตรีสุรสิทธิ์สังขพงศ์มาเป็นผู้อำนวยการสำนักสลากกินแบ่งรัฐบาล นำพลตำรวจโทชิดชัยวรรณสถิตซึ่งดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาเป็นเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส และ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โยกย้ายพลตำรวจเอกสมบัติอมรวิวัฒน์จากรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาเป็นอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อเปิดทางให้กับพลตำรวจโทเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพี่ชายคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ผมเรียนฝากท่านทั้งหลายให้ช่วยกันพิจารณาว่า ตำรวจของเรายังอยู่ หรือว่าถูกซื้อถูกขายไปแล้ว ถ้าถูกซื้อถูกขายไปแล้วเราจะทำอย่างไร และในขณะเดียวกันก็ฝากถึงท่านผู้มีอำนาจด้วยว่าการปฏิรูปตำรวจนั้น ช้าเกินไปเสียแล้วแต่ว่าต้องทำไม่ทำไม่ได้ถ้าถ้าไม่ทำจะยิ่งทรุดทรุดหนักลงไปยิ่งกว่านี้
แม้จะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางนะคะต่อการทำหน้าที่ของตำรวจว่าเป็นมะเขือเทศ แต่อีกด้านหนึ่งค่ะก็ยังเหลือตำรวจไทยที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างกล้าหาญให้ประชาชนนั้นได้อุ่นใจและสมควรที่จะได้รับการยกย่องเชิดชูค่ะ
ตอนไปถึงก็ภาพที่เห็นก็คือบางคนมีทรัพย์สินอยู่ในมือ ทรัพย์สินที่ได้จากการทุบกระจก เช่นพวกอุปกรณ์มือถือโทรศัพท์เครื่องประดับอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มีเสียง มีแสงแสงไฟจาก น่าจะเป็นอาวุธปืนนะครับ มีเสียงระเบิด เพราะฉะนั้นวินาทีนั้นก็ รู้ได้เลยว่าเหตุร้ายมันเกิดขึ้นแล้วมันอาจจะอันตรายถึงชีวิตนะฮะมีการยิงต่อสู้นะครับ ทาง ตำรวจเราก็มี ส่วนใหญ่ทั้งหมดที่ไปมีแต่อาวุธปืนพกสั้น
พันตำรวจเอกฤชากรจรเจวุฒิรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกพูดถึงความยากลำบากของการเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในบริเวณเซ็นทรัลเวิลด์หลังรับรายงานทางวิทยุว่ามีผู้ชุมนุมบุกเข้าไปก่อความวุ่นวาย การเผชิญหน้ากับกลุ่มติดอาวุธแฝงตัวอยู่ในกลุ่มผู้ชุมนุมเพื่อเข้าไปช่วยเหลือพนักงานเซ็นทรัลเวิลด์กว่า สี่ร้อย ชีวิตที่ติดค้างอยู่ในตัวอาคารรวมถึงเปลวไฟที่เริ่มลุกโชนขึ้นอย่างรวดเร็วในขณะนั้นถือเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเสียสละของตำรวจกลุ่มหนึ่งที่พร้อมเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อรักษาความสงบในบ้านเมือง
จนเวลาผ่านไปเป็นชั่วโมงเหมือนกัน ถึงทราบว่าไอ้ที่เข้าไปทั้งหมดนะไม่มีคันไหนเลยเข้าไปถึงเซ็นทรัลได้ เท่าที่ทราบคือว่าเขาไม่สามารถเข้าไปได้เพราะเขากลัว แต่ทำไมเขากลัวผมก็มันก็ทำผมว่าปุถุชนนะ ได้ยินเสียงปืนก็ไม่มีใครใช่ไหมฮะครับ
ภายใต้ร่มเงาของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะซึ่งปะปนไปด้วยตำรวจน้ำเสียกับตำรวจน้ำดี ซึ่งก็สมควรแก่เวลาแล้วล่ะค่ะที่จะต้องมีการปฏิรูปสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อที่จะให้ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุกคนนั้นกลับมาเป็นหนึ่งเดียวและกลับมาเป็นที่พึ่งของประชาชนได้อย่างแท้จริงค่ะ ดร.สังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์ผู้อำนวยการหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาการพัฒนาธรรมาภิบาลมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมเห็นว่าถึงเวลาที่รัฐบาลต้องเร่งปฏิรูปสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ต้องกระจายอำนาจไปสู่ส่วนภูมิภาคและจัดการกับตำรวจที่มาจากการซื้อขายตำแหน่งแล้วเปิดโอกาสให้ทุกคนมีโอกาสทำงานตามความรู้ความสามารถจริงๆ
ผมคิดว่าถ้าหากว่าคุณอภิสิทธิ์ มีความกล้าหาญเพียงพอเนี่ยนะฮะก็ต้องคิดถึงเรื่องของเฉพาะหน้าแล้วก็เรื่องของระยะยาวระยะเฉพาะหน้าเนี่ยผมคิดว่าควรจะมีการโยกย้ายตำแหน่งตำรวจจำนวนมากที่ รู้กันว่าตำแหน่งไหนเนี่ยที่เป็นตำแหน่งที่ซื้อขายกันมาเนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่ทำงานเนี่ยต้องมีความกล้าหาญจะโยกย้ายคนเหล่านั้นเนี่ยออกไปถ้าถ้ารัฐบาลมีความกล้าหาญเพียงพอที่จะ ปฏิรูประบบตำรวจเนี่ยผมคิดว่าประชาชนทั้งประเทศเนี่ยจะยืนอยู่ข้างรัฐบาลนะครับเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือในขณะนี้เนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมีอำนาจมากเกินไป รวมศูนย์อำนาจทั้งประเทศเนี่ยไว้ในมือของคนคนเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นระบบที่ล้าสมัยที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะ